ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังบวกอยู่นะครับ Dead by ครับ ที่ผมอัดอยู่ไม่ใช่อะไรครับ เพราะว่าผม เล่นเล่นแล้วแม่งเจอโปร อ้าวงงง อ้าวงงงงงงไอคนเออ ไอคนหัวไอคนเสื้อม่วงหัวโล้นนะครับ มันโปร ต้องแฉกูต้องแฉแม่งไม่ตั้งชื่อด้วย เอ้ยแทงหลังกูจะหมดแล้วไม่อุ้มกู เป็นกรรม เอาแทงหลังมาไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าไอตัวนี้มันให้ผมนอนก่อนใช่ไหมแล้วมันก็ดูดเลือดจนอันติมันเต็มแล้วถึงจะอุ้มเอาอุ้มอุ้มแล้วอุ้มแล้ว โอ้โหไม่โดนไม่ กำ เหี้ย ผมให้ดูว่ามันโปรยังไงครับ ผมเล่นๆอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันมัน ในมันปิงเหรอหรือว่ามันบั๊กหรือว่ามาอะไรวะทำไมมันวิ่งทะลุแมปเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันวิ่งเร็วครับ ทำไมมัน น่ะน่ะเมื่อกี้มันอยู่เครื่องนี้มันวิ่งไปเครื่องนู้น เห็นไหมครับ
Okay.
เอ้ยเพื่อน help me please เฮ้ยเพื่อนไม่ช่วยแล้วสวย เพื่อนช่วยหน่อยเฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วแล้วทางหลังกูไม่มีแล้วกูใช้ไปแล้วชิบหายแล้วไม้หมดไม้หมดเอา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 แหลกแหลกแหลก ไม้หมดเลยเธอไม่มองเลยเธอไม่มีเธอไม่เออเออผมมีมูลฐานก็มาดิผมไม่ได้มีหรอกเพื่อนมี ไอ้กูวิ่งเดี๋ยวผมต้องดักหน้าผมแน่นอนผมวิ่งสวนมานี้เลย ไม่โดนอ้าว มาทำกูมาทำกูได้อยู่ เออไม่ดูไม่ทันว่ะ ตายโหไม่ได้ดูโปรเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผม เข้ามาดูโปรให้นะ ผมตายละเอ๊ะ นี่นะคนที่โดนตีครับ แต่ผมได้น้อย มันบักบักด้วยนี่นี่คนนี้คนนี้ครับคนนี้คนนี้โปรอะ คนนี้คนนี้โปร เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมีมีวิ่งด้วยมีวาร์ปมีวิ่งด้วย โอ้รอลงหลุมว่ะเอาอะเอาอะเอาอะ ไม่มีกุญแจมีกุญแจว่ะไม่มีกุญแจ คนนี้ครับที่ชื่อจุดๆอ๋อมีกุญแจลงไปแล้วครับ ครับผมก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะก็ให้มาดูโปรนะครับ Dead by ผมก็ไม่ได้เจอมาแบบผมเพิ่งเคยเจอนะตั้งแต่ผมเล่นมา <laughs> ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับวันนี้ไปนะสวัสดีครับ